สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ช่วงนี้หลายท่านอาจจะสงสัยเป็นพิเศษว่าทำไมคุณจตุพรเนี่ยออกอาการมาก
ครับ
หลังจากที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญไปยื่นต่อศาลอาญาเพื่อให้เพิกถอนประกันคุณจตุพร
ครับ ครับ
แต่
ก็
ก็ต้องไม่ลืมว่าตอนนี้คุณจตุพรไม่ได้เป็นสสแล้ว
อืม ครับ วิเคราะห์คุณจตุพรค่อนข้างง่ายนะครับว่าทำไมถึงมีแรงจูงใจอะไรที่ตอนนี้เนี่ยออกมาขู่อดข้าวอดน้ำ
ค่ะ อืม
จะเดินไปศาลอาญาทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะวิเคราะห์ง่ายนะฮะคุณจตุพรไม่ได้เป็นสสแล้วเพราะฉะนั้นถ้าถูกถอนประกันปุ๊บ
ค่ะ
ต้องกลับเข้าเรือนจำทันที
คือถ้าเป็นสสเนี่ยจะมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าจะเอาตัวไปดำเนินคดีเนี่ยต้องขออนุญาตจากทางสภา
ครับนี้ค่อนข้างง่ายว่าทำไมคุณจตุพรถึงได้ออกออกอาการอย่างที่คุณสมฤทัยว่าอันนี้ค่อนข้างง่ายที่ยากกว่านั้นเนี่ยคือเราไม่ทราบว่าทำไม
ค่ะ ค่ะ อืม
มันทุกอย่างมันนำมาสู่จุดนี้สำหรับคุณจตุพรได้ยังไงนะครับ
อืม
ถูกศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนสิทธิ์การเป็นสสนะครับและตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะถูกศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนขอร้องขอถอนประกัน
อิสรภาพ
อิสรภาพอีกนะครับอันนี้คุณจตุพรเป็นอ่าเป็นตัว
อืม คู่กรณีเป็นไม้เบื่อไม้เบากับ
เบี้ยในกระดานตัวหนึ่งหรือเปล่านะฮะเพราะว่าถ้ามองเรื่องนี้เราก็ต้องมองไปถึงเรื่องการปรับครม.นะครับในอนาคต
อืม อืม
ที่ หลายๆเสียงบอกว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับครม.ภายในหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ ซึ่งคุณตุลสถิตมองว่ากรณีนี้ที่คุณจตุพรอาจจะถูกถอนประกันหรือว่าอยู่ระหว่างที่ศาลจะพิจารณาเนี่ยจะมีผลต่อการปรับครม.หรือเปล่ายังไง
อืม ครับ ครับ อ๋อแน่นอนครับก็คือตอนนี้แทบจะกาชื่อคุณจตุพรได้ออกไปได้เลยเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะคือยังไงก็คงมาเป็น มานั่งในครม.ไม่ได้ในขณะนี้นะครับเพราะติดคดีลองขอถอนประกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเกิด เหตุนี้ขึ้นมาเนี่ยวิเคราะห์ยากหน่อยเพราะว่าการที่คุณจตุพรจะหลุดออกมาจากโผเนี่ยมันก็ไม่ใช่ผลร้ายของคุณยิ่งลักษณ์ของนายกรัฐมนตรี
อาจจะช่วยนายกคิดนะ
จะทำให้
ไม่ต้องตัดสินใจยาก
จะทำให้เรื่องง่ายขึ้นมาด้วยซ้ำไปเพราะว่า เอาคุณจตุพรขึ้นมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟพอสมควร
ค่ะ
นะครับ
คือเดิมก็เซนซิทีฟอยู่แล้ว
อืม ครับ
เสี่ยงที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในการเอาคุณจตุพรเป็นรัฐมนตรี แล้วมีกรณีใหม่เพิ่มเหตุปัจจัยที่จะต้องคิดหนักขึ้นมาอีก
ครับก็อาจจะง่ายเลยก็ทาง คุณยิ่งลักษณ์แล้วก็พี่ชายก็จะบอกว่าในเมื่อมีเหตุอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยขอพักไว้ก่อน จะทำให้การปรับครม.ของนายกง่ายขึ้น
ค่ะ
แต่เรื่องนี้มันจงใจหรือเปล่าเพราะว่าดูๆเหมือนว่ามันค่อนข้างที่จะ <laughs> ลงตัวยังไงก็ไม่ทราบ
เป็น เป็นขั้นตอน
ขั้นตอนนะฮะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันคือ ท่านรัฐมนตรีศึกษาก็ออกมาพูดว่าคุณสุชาติออกมาพูดว่า
ค่ะ
เขาเป็นห่วงเรื่องคุณจตุพรมากเลยแล้วก็เอาเรื่องคุณจตุพรเนี่ยมาเชื่อมโยงกับความอยู่รอดของรัฐบาลนะครับ
อืม ค่ะ
ว่า ภายในปีนี้เนี่ยรัฐบาลอาจจะอยู่ไม่ครบปีด้วยซ้ำไปแล้วก็ คุณสุชาติบอกว่าคุณเรื่องคุณตู่คุณจตุพรเนี่ยจะเป็นประเด็นใหญ่ภายในปีนี้ครับ
อืม เรื่องคุณจตุพรเนี่ย ถ้าเรามองย้อนไปนิดนึงเนี่ย อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณจตุพรอาจจะแบบดูเดือดเนื้อร้อนใจนิดนึงที่จะออกมาแสดงท่าทีไม่พอใจต่อศาล
ครับ
เพราะว่าคุณจตุพรเหมือนกับว่าเป็นขั้นตอนเลย ตอนแรกก็คือถูกริบสสความเป็นสส
ครับ ครับ
ต่อมาก็คือก็โดนเรื่องที่ว่าจะถูกถอนประกันอีก
ครับก็มันก็ดูเป็นขั้นเป็นตอน ดีเกินไปหรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ
มันง่ายเกินไปที่อยู่ดีๆเป็นสสอยู่ดีๆเนี่ยก็มาเสียความเป็นสสเสีย สภาพการเป็นสสไปแล้วก็พอเสียปุ๊บเนี่ยก็มาโดนเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะค่อนข้างที่จะ
อืม อาจจะถูกมองว่าเป็นหมากเพื่อนำไปสู่เกมอะไรหรือเปล่า
อืม ครับ
ค่ะ ก็ต้องจับตาดูค่ะ ในอนาคตว่าอนาคตคุณจตุพรเนี่ยสุดท้ายจะจบลงยังไง คือจะต้องเข้าไปอดข้าวในเรือนจำหรือเปล่า หรือว่า
ครับ
จะได้มาเป็นรัฐมนตรีค่ะ